สวัสดีค่ะ พบกับพลอยชมพูอีกครั้งนะคะ ในช่วง ZEED Technic by AIS ZEED SIM ค่ะ วันนี้พลอยชมพูก็มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งมาฝากค่ะ ก็คือลูกคอนั่นเอง วิธีการทำลูกคอก็คือการที่เราร้องเพลงโน้ตสองตัวสับไปสับมาแบบนี้ค่ะอ่าแล้วเราก็ค่อยเร่ง speed ของความเร็วมากขึ้นค่ะ ใครที่อยากจะฝึกเทคนิคลูกคอ แต่ว่าอยากจะดูคลิปซ้ำอีกทีนึงก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้อีกทีหนึ่งที่ YouTube นะคะ search ว่า ZEED Technic by AIS ZEED SIM ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดู YouTube ให้สนุกมากขึ้นไปอีกนะคะพลอยชมพูมินี่ค่ะ AIS ZEED SIM ค่ะ ดูคลิปได้อย่างไร้กังวลเลย เพราะว่าให้ดู YouTube ฟรีถึง ยี่สิบสี่ กิก แล้วก็เล่นเน็ตฟรีอีกหกกิกนะคะ ก็ดูเล่นได้กันอย่างสะใจเลยค่ะ เพราะว่าดูแล้วก็เล่นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดซิม ดอท คอม นะคะ